Action
นี่มันสตาร์ทตั้งแต่ action เลย
โอ้ ขาด
ขอบใจ ตุ้มตาม ไม่น่าเชื่อว่าเคมีนี้เองจะทำได้ เคมีนี้มันรวมได้ยังไงวะ <laughs> ทุกคนตบมืออีกทีดูวะ <laughs> ปิดกล้อง เย้ ไปไป
เอ้าจะไปไหนอะ
ถามได้ กูจะไปห้องน้ำเล่นขนาดนี้มึงไม่คิดเข้าห้องน้ำยังไงไอ้บ้าเดี๋ยวก็เปลอะไปหมด
แม่งหนังเหี้ยสองวันปิดกล้อง
เต็มถัง
เต็มถังแล้วเติมทำไม
บอกว่าเต็มถังเต็มถัง
ก็นั่นน่ะสิเต็มถังแล้วเติมทำไม
อ่ะนี่กวนเหรอเนี่ย
ไม่ได้กวน
ไม่ได้กวนอะไรอย่างนี้เขาเรียกกวนตีละ
ไม่ได้กวนตีน
ตกลงจะเติมไม่เติมเนี่ย
ไม่เติม
ทำไมไม่เติม
ก็ฉันไม่ใช่เด็กปั๊ม พวงมาลัยครับพวงมาลัยสามพวงสิบ หอมมาลัย ที่ชายรับมาจากเจ้า หอมจริงแม่สาว เล่นเอาหัวใจชายวัน ภูมิลาย มนุษย์กันนะ
โถ วาสนา ไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยละสิท่า
โอ๊ยแล้วเด็กปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ย
ว้าว รอแป๊บ เดี๋ยวดักให้ แป๊บเดียวของมันก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงอะแหละ ฉันว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม หรือไม่ก็ซื้อพวงมาลัยถวายแม่ยานางในรถไหมล่ะ มาด้วยกันเหรอ
เองมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายแต่ถ้าเองร่วมมือกับข้าข้าจะช่วยเอง
ถ้ามึงโกหกไปแต่คำเดียวนะ
มึงตาย
ตาบอกแล้วตาปล่อยไหม
เอ็งว่าอะไรนะ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พูดช้าๆชัด
ตาบอกแล้วตาต่อยไหมตาบอกแล้วตาบอกแล้วตาต่อยไหมแล้วตาปล่อยไหมตาบอกแล้วตาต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 ่อยไหม
มึงพูดว่าอะไรฮะกูใช้เวลากับมึงเนี่ยหลายชั่วโมงแล้ว พูดว่าอะไร
ตาตาบอกแล้วตาต่อยไหม
กูเหรอฮะ ใครจะต่อยมึงกูอยู่เนี่ยใครต่อยไม่ได้
มา ตาหลอกแล้วตาต่อยไหม
โถ่ไอ้ ถ้ามึงไม่บอกนะคืนนี้มึงนอนเนี่ย
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พี่ มันบอกว่า ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม
ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหมเออ โถ่ไอ้กล้วยทอด เฮ้ย ถ้ามึงบอก กูจะไป เอ้า
ไปง่ายๆนะ
ๆน่าตบให้ลงคอ
เออเออ กันมีกัน กันมีกัน กันกันกัน
น้องสาวจ๋าพูดแล้วอย่าหาว่าคุยนะ สมัยที่พี่อยู่กรุงเทพเนี่ย พี่นี่แนวหน้าเลยเขาเรียกว่าตัวชนตัวชน
โอ้โหอยากคุยเลย
คุยสักนิดหนึ่งคุยสักนิดหนึ่ง <laughs> รู้จักกนกไหม กนกกับพี่เนี่ยเคียงบ่าเคียงไหลคู่กันมาเลย <laughs> อุบะอุบะ คงจำได้อะสิสิบสี่กันยา
สิบสี่ตุลา
นั่นแหละ <laughs> ยืนซดกันมาสามปีซ้อนจนถึงหกกันยา
หกตุลา
เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ทหารนี่บรรดาหน้าเข้ามาเลยยิงจากจากจาก ไม่เป็นไรเลย
กระสุนปลอมเว้ย
ครับ <laughs> อยากจะถามสักนิดเลยพี่เบื่อจริงเลยไอ้คำว่าเจ็บเนี่ยไอ้คำว่าเจ็บเนี่ยมันสะกดยังไงจ๊ะ
นี่ไงเว้ยเขาสะกดให้เลยจอเอบอเจ็บไง
เป็นไร หมั่นไส้วะ หมั่นไส้อะไรของมึงวะ
อ๋อเห็นเขาจีบกันแค่นี้มึงอิจฉาเหรอ
ดูดิ จะจีบสาว สั่งให้เรามาจับปลา อุปกรณ์ไม่มีให้สักอย่าง
นี่นี่ไง
เฮ้ย ระเบิดเนี่ยนะ
เออระเบิดสิเขาแจกมาให้มึงก็เอาระเบิดเนี่ยจับปลาจะยากที่ไหนวะหาเชือกสักเส้นหนึ่งก็มาผูกไว้ แค่เนี้ยแล้วมึงก็กระตุกสลักระเบิดมันก็จะระเบิดตู้มดึงขึ้นมาเอ้าไอ้เหี้ยงานเข้าแล้วเว้ย ลบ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  เละเลยไอ้จอบ มึงเป็นยังไงบ้างวะ
ไอ้สัส อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
เออใช่ กูเห็นกูเห็นไอ้ข้าศึกฝ่ายตรงข้ามมันบุกโจมตีมามันมากันเยอะเลยมันมันมาถึงมันกล้วยระเบิดตูมอย่างงี้พอตูมปุ๊บเนี่ยกูก็บอกให้ทุกคนหมอบไงแต่กูไม่รู้ว่ามันจะมาถึงมึง
หมารอบกัด
มึงอย่าไปจองเวรจองกรรมมันเลยนะมึงถือว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปแล้วกัน
เหรอ
เออ
แม่งล่อกูยับขนาดนี้ มึงดูเลยจิบหายเลือดออกทุกอนูรูขุนขน
ใช่แน่ๆ
โมดใช่ไหม
โอ้โห ขนาดไม่บอกชื่อยังรู้ สุดยอดจริงๆอาจารย์ น่าศรัทธาจริงๆ
<laughs> ขนาดข้าไม่รู้จักเองข้ายังเรียกชื่อเองถูกเลย
คือผมอยากได้ของอะครับ
หืม แต่ก่อนเนี่ยมันมี แต่ตอนเนี้ยตำรวจเขากวาดล้างไม่เหลือแล้ว
อืมไม่ใช่ของอย่างนั้นดิอาจารย์
แล้วเองจะเอาอะไรล่ะ
เอาของที่แบบของขลังอะฟันแทงไม่เข้าอะ
มาถึงที่กันขนาดนี้ ทำไมจัดให้ก็ไม่ใช่อาจารย์แล้ว
โอ้โห
เอาแบบสักไปเลยดีกว่า
สักใช่ไหมอาจารย์
มันติดเนื้อติดตัวตลอด
งั้นเอาเลยดีกว่าอาจารย์
เอ้ย ไม่ต้องถอด
เอา สักยังไงไม่ต้องถอดเสื้ออาจารย์
กูนี่แหละสักโดยไม่ต้องถอดเสื้อ
ไม่เหมือนใครงั้นได้เลยอาจารย์
<laughs> ว่าแต่ว่าเองทนได้แน่นะ
ทนได้ดีอาจารย์โอ้โหเรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อย
แหมขอมาขนาดนี้ก็ต้องจัดให้กันแล้ว
เฮ้ย
ยัง
ซ้อมไว้อาจารย์
จัดเต็มเองนะ
เอาเลยอาจารย์
เองเป็นคนพูดเองนะ
เอาเลยอาจารย์ โอ้โห โอ้ยจะจะจานเท่าไหร่มาเลือดเต็มหน้าเลย
เสร็จแล้ว ตกใจอะไร กินหอย จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วฮะ
เอาเอาหอยไปกินด้วย
เอาไปทำไมอาจารย์
เอาไปกินแล้วกันนะ เอา
ขอบคุณมากเลยโอ้โหสักแล้วได้ของด้วยสุดยอดจริงๆเลยไปละโอ้ย
ไอ้สัตว์
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel RightComedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ